สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง ดักแฟมิลี่ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปไหว้พระ ถ้ำเขาหลวง จังหวัดเพชรบุรี มาค่ะ มาไหว้พระด้วยกันนะคะ ตามประวัติศาสตร์ ถ้ำเขาหลวง หรือถ้ำวิมานจักรี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ในปีพ.ศ. 2402 ถึง 2404 โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ร่วมกับพระโอรสอีก 2 พระองค์ รัชกาลที่ 4 และพระโอรสได้ทรงประพาสถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำพบพระพุทธไสยาสน์ขนาด 6 เมตร พระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ ซึ่งคาดว่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้ช่าง10 หมู่มาทำการปฏิสังขรณ์ โดยการปฏิสังขรณ์ครั้งนี้ได้ทำร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์ที่สร้างพระพุทธรูปเพิ่มขึ้นอีก 99 องค์นะคะ และทรงสร้างบันไดจากเชิงเขาขึ้นไปถึงตัวถ้ำ การสร้างครั้งนี้อยู่บนภูเขาขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมียอดสูงเพียง 92 เมตร ดังนั้นเส้นทางการเดินทางจึงไม่ลำบากนัก ไม่ลาดชันจนเกินไป สามารถขึ้นลงได้พอกำลังค่ะ
ไม่ปรับอะไรแล้วไม่ปรับ
มือเองก็ไม่เช็ดเลย
รยากาศภายในถ้ำนะคะ ร่มเย็นดีค่ะ ไม่ได้แออัดอุดอู้เกินไป มีแสงส่องมาจากด้านบนถ้ำนะ มาเป็นช่องสวยมากเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆถ้ามีโอกาสลองไปดูกันนะคะ ลองไปเที่ยวชม ความงดงามตามธรรมชาติ สดชื่นจริงๆค่ะ
เอ็งมาที่ไหนเนี่ยมันตี หืม
วัดเขาหลวง วัดถ้ำเขาหลวงเพชรบุรี เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปถ้ำเขาย้อย เสร็จถ้ำเขาย้อยก็จะไปหนองยาป้องไปน้ำพุร้อน
ไม่ไปน้ำพุร้อนทำไมไม่บอกให้เอาเสื้อผ้ามา อาจจะเล่นน้ำ
ในดูใน YouTube เขาไม่เห็นเล่นน้ำได้เลย มันแค่หย่อนมือหย่อนขาเอง
มันตีเที่ยวจับไปทั่วเลย ทำไมตูดเปียก ทำไม
นี่เป็นห้องลับ ห้ามขึ้น ขึ้นได้เฉพาะ
เสียงดังเขากำลังขอพรเสียงดัง
เจ้าหน้าที่ หรืออาจจะมีจอมยุทธที่อยู่ข้างในนั้นก็ได้
เขากำลังขอพรอยู่
เดี๋ยวเราจะไปวัดถ้ำเขาย้อยด้วยนะ เสร็จจากนี้
เอาไปไหว้ดิ ไม่ไปไหว้ไง
ไหว้แล้ว ตั้งเหรียญที่เอามาเองไม่ได้เตรียมมาหยอดตู้อะไรเลยเหรอ
เอามา
หืม
เอามา
ไปหยอด ก่อนกลับบ้าน
ช่อง ดักแฟมิลี่ ขออนุญาตเผยแพร่ วัดดี พระดี สังคมดี ถ้าเราทำผิดพลาด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ลงมาทางนี้ลงทางโน้น
ยังไงขออภัยนะคะ
มาล้างมือก่อนมา มานี่มา
โอ้ยร้อน ถามเขาลงมามีลิฟต์ขึ้นมา
1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราอย่างมากเลยค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม เพื่อให้เรามีกำลังใจผลิตคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ